ทุกๆคนสวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยววัดอุทยานจังหวัดนนทบุรี วัดนี้มีความเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ และมีอายุมายาวนานหลายร้อยปีนะครับเพื่อนๆ ด้านในสะอาด สงบ ร่มรื่น วันนี้นะครับเดินมาที่โบสถ์ส่วนด้านขวามือจะเป็นวิหารนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับเพื่อนๆ หลวงปู่ขาวซึ่งเป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนี้นะครับ เมื่อสำเร็จแล้วเขาจะถวายด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับเพื่อนๆ โซนด้านริมน้ำนะครับ ก็จะมีบรรยากาศร่มรื่น แล้วก็จะมียายแก่ๆคนนี้นะครับ อายุกว่า แปดสิบแล้วนะครับเพื่อนๆ แกนั่งขายขนมอร่อยด้วย ลองมาทานอาหารขนมร้านแกได้นะครับ บรรยากาศดีมากๆร่ม